สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เช้าของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิ้นเดือน พามาดู หญ้าขน ครบหนึ่งเดือนนะครับ ปลูกใหม่เป็นพื้นที่ที่ถมแล้วก็ปลูกใหม่ อี พี หนึ่งศูนย์หก นะครับ ผมนำเรียน เกี่ยวกับการดูแล หว่านปุ๋ย หญ้าขนนะครับ วันนี้ครบสองสัปดาห์หลังจากหว่านปุ๋ย ครบหนึ่งเดือนหลังจากการปลูกเลยพามาดู หญ้าขนโตเร็วมากเลยนะครับ ความสูงประมาณ สี่สิบ เซน แต่ยังไม่หนานะครับ เพราะว่าการแทงหน่อแทงยอดแทงอะไรหลายๆอย่างระบบรากเดินแล้ว การขยายการเลื้อย ก็เริ่มมา แต่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพามา ให้ดูนะครับว่าหญ้าขนณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาครบหนึ่งเดือนหลังจากการปลูกหญ้า ก็ เลยพามาดู เอฟ ซี หลายท่านนะครับถาม มานะครับว่าหญ้าขนกับหญ้ามันมาเลเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร สำหรับมันมาเลก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมนะครับ แต่เท่าที่ดูก็ หญ้าสองพันนี้ดูลักษณะ ลำต้นลักษณะใบลักษณะอะไรหลายๆอย่างก็คล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ โปรตีนใกล้เคียงกัน ก็เลยพามาดูนะครับ หลังจากให้ปุ๋ย ครบ สิบห้า วัน ปลูกครบ สิบห้า วันอ่าโทษทีนะครับ ปลูกครบหนึ่งเดือน นั่นก็หมายความว่าหลังจากปลูกแล้วประมาณสองสัปดาห์หรือ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน ผมก็จะให้ปุ๋ยเคมีสูตรที่ผมใช้ นะครับ สิบหก แปด แปด ผสมกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ในอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่ง หว่านโรยบางๆนะครับ ไม่ให้เยอะเพราะกลัวตาย เลยพามาดูนะครับ ผมจัดการบริหารพื้นที่แปลงนี้ ปลูก เรื่อยนะครับ ปลูกเรื่อยหมายความว่าไม่ได้ปลูกครั้งเดียวเสร็จ ด้วยเหตุผลว่า พันธุ์หญ้าไม่ไม่มีไม่ครบ ต้องรอของตนเอง อันนี้ก็คือยก คูขึ้นสูงนิดนึงเพื่อเวลาตัดก็จะเดินเข้ามา สองก็คือบริหารจัดการน้ำได้ง่าย นะครับ ทำเป็นล็อกๆ แล้วก็สามที่สำคัญที่สุดนะครับ ลูกค้ามาใช้บริการ หรือเหมาแปลง ก็จะสะดวกกับการตัดกับการเก็บ กับการเกี่ยวนะครับ ตรงโน้นเลยคือระบบน้ำ ตรงโน้นเลยนะครับ ไกลๆตรงโน้นก็จะเป็นถัง มีแสงแดด มีพลังงาน มีน้ำ ส่วน ฝั่งนี้ ก็จะปลูก ครบสิบห้าวันก็มีนะครับ ครบหนึ่งสัปดาห์ก็มี ก็ไล่ปลูกไปเรื่อยในพื้นที่ตรงนี้หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบกว่าตารางวา เลยพามาดู เผื่อเป็นไอเดียเดียเผื่อเป็นความคิดเป็นวิธีการ ก็จะมีหญ้าธรรมชาติที่ขึ้นมา ผสมผสมขึ้นมาเกมแกมกันขึ้นมานะครับโดย วิธีการจัดการของผมก็หนึ่งก็คือการถอนออกนะครับ สองก็คือปล่อยให้หญ้าขนนี่คลุมพอคลุมหญ้าธรรมชาติการเจริญเติบโตได้ ได้ช้ากว่า หญ้าขนคลุมแสงแดดคลุมอาหารคลุมอะไรหลายๆอย่างในระยะยาวก็หญ้าธรรมชาติก็จะ ก็จะหายไปเองนะครับโดยประสบการณ์ของผม แต่บางหญ้าบางประเภทที่แข็งแรงสูสีสูสีกันก็จะต้องอาศัยการถอนออก ส่วนฝั่งนี้ ครบสองสัปดาห์นะครับ กำลังมา ล็อกโน้นก็ครบสองสัปดาห์ ฝั่งโน้นครบหนึ่งสัปดาห์ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ พืชเศรษฐกิจ มะม่วงหิมพานต์ สีแดงๆโน้นนะครับ ก็จะทำเป็นไอเดียเป็นหลักคิดเป็นวิธีการว่าการบริหารจัดการพื้นที่ของพวกเรา ถ้าดูแลดีๆจัดการดีๆก็สามารถสร้างรายได้ นะฮะช่วงมะม่วงหิมพานต์ออกมาเราก็เก็บจำหน่ายช่วงนี้กิโลกรัมละเกือบสามสิบบาทนะครับยี่สิบบาทกว่าๆอันนี้วิธีการปลูกไม่ได้ โรยกิ่งพันธุ์เสร็จสรรพเรียบร้อยผมก็จะเอาดินมาโรยหน้ากลบหน้าก็จะเป็นวิธีการจัดการอีกแบบหนึ่ง ส่วนตัวนี้ โรยกิ่งพันธุ์เสร็จสรรพเรียบร้อยปล่อยน้ำใส่อย่างเดียวไม่เหยียบไม่ย่ำไม่อะไรเลยนะครับ ก็เปรียบเทียบใส่กันดู ฝั่งโน้นก็เหมือนเหมือนกัน ก็เสนอเป็นไอเดียเป็นแนวความคิดเป็นวิธีการนะครับ จบที่ แปลงหญ้าแปลงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ